สวัสดีจ้ะพี่น้องจ้า มาอีกแล้ว เข้าป่า เข้าป่าอีกแล้วจ้ะมื้อนี้ หลังกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาหาเห็ดตาม เจออีกแล้ว อู้ เห็ดปะติดขี้น้อยออกจ้ะ เห็นไหม นี่ ทอดใส่ไข่ นี่ เก็บจ้ะ เก็บ ป่านี่มีเห็ดอันปะติดขี้น้อยจ้ะ วะ มีอีกบ่ หาดูพี่น้อง โอ้ มีอยู่เด้ นี่เด้ นี่เด้ เห็นบ่ เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ นี่ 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 เห็นบ่นี่ เห็นบ่ นี่ มีดปาดเอา ปึ๊บ นี่ เห็ดมันเริ่มสิวายพี่น้อง เก็บที่ตามมันมีแล้วจ้ะ ใส่ละ เห็นอยู่หันแวบๆ เห็นบ่พี่น้อง หามึงดู นี่ เห็นไหมเนี่ย นี่ เห็นไหมคะ นี่ไง นี่ไง อู้ นี่ <laughs> นี่ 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 ได้แล้วอีกหนึ่งดอก เห็ดหน้านี่เป็นแนวนี้ละจ้า นี่ อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ สองดอก นี่ เก็บ ใส่ถุง พี่น้องเจออีกแล้วจ้ะ นี่ นี่เห็ดเผิ้งน้อยจ้ะ นี่เห็ดเผิ้งน้อยนี่นี่ เห็ดเผิ้งน้อย เก็บแล้วพี่น้อง เก็บมาแล้ว เอ้า อู้ เจออีกแล้วจ้ะ เจออีกแล้วพี่น้อง อู้ เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดู ยังมีให้เก็บอยู่ โอ้โห อู้โลโล เดี๋ยวพี่น้อง อู้ งามเด้อพวก ซาฟานีจ้ะ ถ่ายรูปก่อนเนาะ ถ่ายรูป ถ่ายรูป ปาด พี่น้อง โพดโผ โอ้โห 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 โอ้ โพดโผ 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 ปาด ปาด พี่น้อง ดอกเห็ดใหญ่กว่าหน้าคน นี่ พี่น้องจ๋า เจออีกแล้วหนึ่งดอกจ้ะ นี่ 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 เห็นปะ นี่ปะ พันธุ์ใดบุนี่ เห็นปะ สายพันธุ์ไหนไม่รู้เนี่ย เห็นไหม อุ๊บ อู้ สายพันธุ์อะไรไม่รู้จ้ะเนี่ย พี่น้องเอ๋ย สายพันธุ์นี้ไม่รู้จักนะจ๊ะ สายพันธุ์นี้ไม่รู้จักก็ไม่เอานะจ๊ะ กลัวจะตายก่อนเห็ดจ้ะ นี่เดินมาเดินมาก็มาเจออีกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่เห็ดสายพันธุ์อะไรไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ อู้ เห็ดสายพันธุ์อะไรไม่รู้เนี่ยจ้ะ นี่ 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 อีก อู้ ดอกงามพี่น้อง นี่ เห็นปะ นี่ สายพันธุ์อะไรไม่รู้ เห็นไหม พี่น้องเอ้ย เดินมาเดินมา ก็มาเจอแล้วจ้ะ นี่ เห็ดเด้เนี่ย เบิ่งทรงอะพี่น้อง แม่นบ่น่ะ แม่นบ่ พี่น้องเห็นบ่จ้ะ นี่ มีเห็ดให้เบิ่งเด้พี่น้อง เห็นบ่ นี่ เห็นล่ะ เห็นล่ะ กล้องอยู่ไส นี่พี่น้อง แม่นเห็ดบ่พี่น้อง นี่ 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 เห็นบ่ขาวๆ น่ะ เห็ดแม่นบ่เนี่ย ฮะ เบิ่งดู แม่นบ่ บ่ เก็บดู เก็บดู แม่นเพียหมูตรงด้วยเนี่ย โอ้ เบิ่งดูพี่น้อง นี่ อึ๊บ ว้าย แม่นอีหลีพี่น้อง เฮ้ย เบิ่ง ป๊าด เพียหมูตรงจ้ะ นี่ นี่ อันนี้เขาเอิ้นเพียหมูตรง นี่ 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 เพียหมูตรงจ้ะ นี่ เพียหมูตรง เพียหมูตรง นี่ ได้เก็บแล้วพี่น้อง งามบ่ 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 บุ้ย เวอร์เวอร์ ได้เก็บจ้ะ ได้เก็บ ใส่ถุง ใส่ถุง เห็นอีกแล้วเด้พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นนำบ่จ้า sisi chaiyaphum พาหาเห็ดได้มื้อนี้ นี่ เคลียร์เบิ่งดู เห็นขาวๆ ว่าแวมๆ อยู่ทางนี้ละ อันนั้นน่ะ พี่ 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 ทางนี้ไหนพี่ พี่น้อง พี่ ป๊าด พี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่ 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 พี่ ดอกงาม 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 พี่ พี่ เดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อนเด้อ ป๊าด พี่น้อง พี่ เก็บ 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 ป๊าด ดอกงามพี่น้อง ว้า ปวดโผ <laughs> ปวดโผ ปวดโผ โอ้ ปวดโผ พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งจ้ะ งาม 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 ดอกนี่เปิดเจอเลยว่ะ เบิ่งนี่ อุ้ย ปวดโผ ถ่ายรูปหน่อย รูปเนาะ เดี๋ยว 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 เอาอีกตัว วางไว้นี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ วางไว้นี่ก่อน เดี๋ยว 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 อู้ เห็ดขึ้นจ้ะ เห็ดขึ้น เห็ดขึ้น เดี๋ยวใส่ถุงไว้ก่อน พุ้นพี่น้องเห็นบ่ ข้างในในพุ้นอีกอะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ แต่หัวขาวๆ แผ่นแว่นอยู่พุ้นล่ะ อู้ เดี๋ยวเด้อ โทษ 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 มีเห็ดพี่น้อง พี่หมูตกออกจ้ะ พี่ เดี๋ยวเห็นบ่ เห็นมือคนบ่อยู่ใส่นอกกล้อง พี่ เห็นบ่ พี่ ทั้งพี่ ทั้งพี่ โอ้ ขึ้นอยู่พุ้นพี่น้อง เห็นบ่น่ะ เห็นบ่ ขาวๆ โอ้ย ใบไม้กะบังกล้อง พี่ พี่น้อง พี่ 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 เห็นบ่ พี่หมูตรง โอ้ย โอ้ย ออกมาแล้วพี่น้อง ออกมาแล้ว โอ้ย ขากะหักพี่น้อง ขากะหัก โอ้ย พี่ โอ้ ขาหักจ้ะ ขาหัก นี่ ขาหัก โอ้ เคลียร์เบิ่งอีกดู อู้ ขาหัก ดูพี่น้อง ขาวขึ้นหลุดอยู่ข้างใน เห็นปะ ขาหัก เอาบ่ได้ดอก ถมไว้ก่อนเนาะ อยู่ในในพุ้นแหม ถมไว้ให้มันขึ้นอีก เจออีกแล้วจ้า เจออีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ดูสิ นี่ เห็นไหม อู้ ขึ้นอยู่นี่เลยพี่น้อง มึงดู ขึ้นอยู่ในโขดหินเลยจ้ะ เห็นปะ เห็ดเพมูตง เห็นปะ เก็บสดๆ ให้ดูจะๆ เลย นี่ นี่ งามเด้อพี่น้อง งามบ่ โอ้โห ขาหัก ขาหักจ้ะ ขาหัก ดูสิ งามบ่จ้ะ งามอยู่เด้ ได้ไปเฮ็ดแคม เฮ็ดแคมอาหารฝรั่งน่ะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดใส่แคมใส่นั่นราดเนื้อ บ่ ดอกงามเด้ เห็นบ่จ้ะ สวยๆ เลย นี่มีอีกดอกหนึ่งด้วยจ้ะ อู้ เสียดายขามันเนาะนี่จ้ะ มึงเด้อ มันขามันเด้อ เห็นบ่ ขามันเสียดาย แค่เอา นี่ ดอกหนึ่งเห็นบ่จ้ะ นี่ เห็นบ่ ขาวแผ่ๆ อยู่นี่ ดูสิ โฉมหน้าหล่อนดูสิ นี่ เห็นไหม เห็นบ่จ้ะ แงะออกมาดิ นาน นี่ คนชอบเก็บเห็ดก็ไปหาเสาะหากินละจ้า หาอีกดูจ้ะ หาอีกดู มีอีกบ่ นี่อีกดอกจ้ะ เจอแล้วจ้ะ เจออีกดอกแล้วจ้ะ นี่ เจออีกดอกแล้วจ้า นี่ ตัดเลย อู้ หักเบิดพี่น้องเอ้ย หัก ดอกหักเบิดจ้ะ เห็ดอันนี้มันหักง่ายเด้พี่น้อง นี่ หักง่าย นี่ ขามันเต็มอยู่ เอา ปิดไว้ ปิดไว้จ้ะ พี่น้อง เจออีกแล้วจ้ะ พี่ เห็นปะ พี่ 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 เจออีกแล้ว อู้ หม่องนี้มีจ้ะ นี่มีให้เก็บ มีให้เก็บ เห็นปะ อู้ งามงาม อุ้ย สวยจ้ะ นี่ เห็นปะ งามๆ เลยจ้ะ เห็นปะ สวยๆ เลย สวยสวยสวย มีอีกบ่จ้ะพี่น้อง มีอีกบ่ พี่น้อง เจออีกแล้วจ้ะ พี่ นี่ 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 เห็นบ่นี่ นี่บ่นี่ เห็นบ่นี่ โอ้ เห็ดหม่องนี้มีไหม เห็ดหม่องนี้มีจ้ะพี่น้อง มึงดู บาย